สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่1นะครับของการแข่งขันหมากฮอสออนไลน์นะครับในวันที่ 10 เดือน 4 กับ EP ที่2นะครับวันนี้ใช้ user คัมภีร์หมากฮอสในการเล่นนะครับ ก็ได้แจ้งไปแล้วในชุดที่1เนาะว่า เนื่องจากว่า user คัมภีร์พิจิตาโลกหมุนหาคู่แข่งแล้ว มันหมุนนานเกินไปมันไม่เจอนะครับ ก็เลยต้องปรับมาใช้ user คัมภีร์หมากฮอสตอนนี้คะแนนก็1,700 1703แล้วนะครับ โอเคครับคู่แข่ง1607นะครับ บอกว่าอยากให้เอ่ยคะแนนนะครับ ขึ้นไปครับ มาตรฐานพบกองโจรนะครับแต้มนี้ มาตรฐานพบกองโจร ขึ้นไป ต่อแล้วงานนี้ ขึ้นไปครับ ขึ้นไป ถ้าให้กินก่อน แล้วเบียดเนาะเบียดเข้าฮอตถ้าจะดี เบียดเข้าฮอตไป ขึ้นไปครับ เสียงน้องหมาข้างบ้านเฮานะครับ <laughs> มีทุกวันครับ ต้องขออภัยครับ เสียงธรรมชาติที่แทรกเข้ามานะครับ ผมไม่มีสตูดิโอดีๆเก็บเสียงพวกนี้ได้นะครับ ต้องขออภัย โอเคครับ จับตรงกลางเลยดีกว่าเนาะจับกินนะครับ คู่แข่งยอมแพ้ไปนะครับ กระดานที่1กระดานที่2ครับ โดนต่อนะครับโดนต่อ ขึ้นไปครับเป็นพุ่งหัวนะครับ แทรกเลย หนีมา คู่แข่ง 1607 นะครับ เดี๋ยว เผื่อผมลืมเอ่ยคะแนนเนาะ กระดานที่2ขึ้นไปครับ โดน3ต่อครับรูปนี้ชัดเจนเนาะ สายยาว โดน3ต่อ แล้วครับทีนี้ ขึ้นไปครับ เอ้า หนีหมากท้ายเฉย <laughs> ไอ้ผมก็เข้าใจว่าแกจะเดิน17 21มา17อ๋อแกยอมนะครับแกยอมแพ้ โอเคครับ มาดูเกมที่3ที่4นะครับ มาดูเกมที่3ที่4 4คู่แข่ง 1,684 นะครับ ตัดหน้าเลยนะครับ ตัดหน้าออกข้าง คู่แข่ง 1,684 ขึ้นไปครับ หนีไปดีกว่าเหมือนกักกักตัวเองไงไม่รู้ อู้เดินดีนะ ท่านนี้เดินดีนะครับ เหมือนเราจะเสียเปรียบไงไม่รู้ ท่านไหนอยากเห็นเกมแพ้อาจจะเห็นเร็วๆนี้ <laughs> อาจจะได้เห็นเร็วๆนี้นะครับเกมแพ้ ถ้าเราร่มไหวไหม22 17 30 25 32 28แล้วเรากินไปตกหมายเลข6เนาะ ไหวเนาะลองดูนะครับ ร่มสวยๆ อันนี้เขาเรียกทิ้งร่มนะครับ เรียกทิ้งร่ม เข้าฮอสไป หนีมา ไล่กิน หนีมา จับตรงกลาง กินเบี้ย หมายเลข11นะครับ ดักหน้าตัวนี้ไว้ นะครับ เดินขึ้นมา ย้อนไปนู่นก่อน อ้าวให้เรากินเฉย อ๋อเพื่อที่เขาจะมาเข้าฮอตนะครับ เพื่อที่เขาจะมาเข้าฮอต ต่อ2เลยดีกว่าจะได้เปรียบ ต่อ2เลยนะครับ โยนอีกทีนึงนะครับโอ้ยโทษทีจอมันหุบเข้ามา เรียบร้อยนะครับโดน2ต่อ กระดานที่4กระดานสุดท้ายสำหรับเกมนี้นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ เมื่อกี้เจอร่มสวยๆนะครับ2ครั้งเลย ขึ้นไปครับ กองโจรเดินก่อนนะครับ เราเป็นมาตรฐานหลัง เดือนไหนดี จำไม่ค่อยได้นะครับระหว่าง15 19กับ3มา7เอา3มา7ดีกว่าเนาะ ไม่ค่อยได้เดินแต้มนี้เท่าไหร่ ขึ้นไป เบียดกินเรานะครับ เบียดกินเราก็ต้องต่อไว้อย่างเดียวนะครับ เพราะเราไม่มีทางหลบ ไปครับ ขึ้นมา ลงไป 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 อู้ให้กิน2เลย ให้กิน2เพื่อได้กินฮอตเราเลยนะครับ ตอนนี้เขาฆ่าฮอตมาแล้ว เตรียมไปฆ่าฮอตเหมือนกัน ลงไปเข้าฮอตครับ เดินให้กิน แล้วจับตรงกลางอ๋อมาจับตรงกลาง งั้นเราเดินให้กินตัวนี้ให้เขาเลือกกิน เขาเลือกกินทางโน้น เราก็หลบไปทางนี้นะครับ เพื่อไปเข้าฮอต เสมอได้ไหมเนาะเราเนี่ย มาหงายเสียเปรียบนะครับมาหงายเริ่มเสียเปรียบแล้ว ขอเอาแค่เสมอก่อนตานี้ อย่าเพิ่งหวังถึงชนะ เอาเสมอพอนะครับ เสมอพอ ไปครับ ไปครับ ไปครับเรียบร้อยเสมอนะครับโอเคครับ